Pas de soleil, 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 pas de soleil.
สวัสดีค่ะ พบกับ Soft Smile แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มาติดตามดูว่าเมล็ดบอนสีที่เราเพาะไว้นะคะ ว่าเขาจะงอกให้เราหรือเปล่า เขาจะงอกมากน้อยขนาดไหน ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาได้ สี่สิบ วันแล้วค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดนะคะ ก็ เราจะมาดูมาลุ้นกันค่ะ ว่าเขา จะงอก ให้เราไหมหรือยังไง เราจะได้ลูกไม้ชนิดใหม่ของเราหรือเปล่านะคะ ค่ะ เรามาติดตามกันดูเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ สิบสี่ วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแอบดูกันค่ะ ว่าเขางอกหรือเปล่านะคะ ว้าว งอกอยู่นะคะนี่ นี่ค่ะ สิบสี่ วันเขาก็งอกเริ่มงอกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้โอเคนะคะ ไว้ให้เขา โตแข็งแรง แล้วเราค่อยแยกเขาออกมา ปลูกต่อไปนะคะ
ค่ะ ก็ วันนี้ก็ ครบ สี่สิบ วันนะคะ ก็เรามาดูกันค่ะว่า บอนสีที่เราเพาะไว้ เขาจะงอกมากขนาดไหนนะคะ ดูกันค่ะ วันนี้ครบ สี่สิบ วันค่ะ ว้าว หนาแน่นเลยค่ะ ค่ะ เปอร์เซ็นต์การงอกแบบเยอะมากเลยค่ะ ก็หลังจากที่เราเก็บเมล็ดมา ก็วันถัดมาเราก็ มาเพาะ ใส่ตลับให้เขาเลยนะคะ แล้วก็จะงอกดีค่ะ ค่ะ ก็ประมาณสองสัปดาห์ที่เขาก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ตอนแรกบอกว่าประมาณ ยี่สิบ วัน แต่เรามาแอบดูก่อน <laughs> สิบสี่ วันค่ะ ก็สองสัปดาห์เขาก็เริ่มงอกเลยค่ะ อันนี้ก็ สี่สิบ วันนะคะ เขาก็จะงอกขึ้นมา โตขึ้นมาอีกเลยค่ะ นะคะ เราก็จะได้ลูกไม้ชนิดใหม่ที่เราเพาะเองเลยค่ะ ก็รอลุ้นนะคะว่าเขาจะ ลักษณะเขาจะเป็นใบสีอะไรนะคะ ค่ะ ก็ลุ้นกันต่อไปค่ะ ถ้าเขาเติบโตรอให้เขาเติบโตมากกว่านี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาเขาไปอนุบาล ใส่กระถางเล็กอนุบาลต่อไปนะคะ เพื่อรอดูการเติบโตของเขาค่ะ อันนี้เราก็ปิดตลับไว้ก่อนค่ะ รอให้เขาเติบโตมากกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ปิดไว้ค่ะ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มในที่แสงรำไรนะคะ ค่ะ ก็ อันนี้ สี่สิบ วันค่ะเขาก็จะเกิดประมาณนี้ค่ะ ก็จะเติบโตประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็รอลุ้นต่อไปค่ะ ว่าใบเขาจะเป็นสีอะไร หน้าตาเขาจะเป็นยังไง เหมือนเหมือนพ่อพันธุ์เขาไหม หรือเหมือนแม่พันธุ์เขาไหม ก็ติดตามต่อไปนะคะ ค่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบสนุกค่ะ ในสิ่งที่เราแบบได้เลี้ยงดูเขา อันนี้ตั้งแต่เราเก็บเกี่ยวเมล็ดเขามาแล้วเราก็มาเพาะปลูกแล้วเขาก็งอกค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ เปอร์เซ็นต์การงอกแบบดีมากเลยค่ะ หนาแน่นเลยค่ะ ก็ ห้าครั้งต่อไปเราก็ควรจะใช้ตลับที่ใหญ่กว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาจะชิดกันเกินไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Pas de soleil, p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 as de